ทำไมเราเกิดมาเป็นคนนะ แล้วทำไมเต่าเกิดเป็นเต่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ หรือว่าชาติที่แล้ว ผมอาจจะเคยเป็นเต่า แล้วเต่าเคยเกิดเป็นแบบพวกผมเปิดเป็นคนแบบหลับผม ช่างมันเลยครับ <laughs> ไม่มีครับไม่ได้ต้องการอะไรครับ ก็แค่มาทักทายเพื่อนๆครับ ครับ ก็ ยินขอให้มีวันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะครับ ทุกอย่างราบรื่นครับผม บ๊ายบายครับ ทำไมพวกเจ้าถึงเกิดเป็นเต่า ช่วยบอกหน่อยสิ เพราะข้าก็ยังไม่รู้เลยว่าทำไมข้าถึงเกิดเป็นคน ฮ่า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  อย่าไปหาคำตอบเลยเนาะพวกเรา ใช้ชีวิตยังไงให้รอดปลอดภัย กินอิ่มนอนอุ่น ไร้โรคาพยาธิ แข็งแรงสมบูรณ์กันก็พอแล้วเนาะ